เข้าร่วมงานเทศกาลเขาเรียกว่าแห่แบบมินิ
โอ้โห
งบน้อยงบน้อย
แล้วมันแห่ปลาซิวหรือไงวะล่ะเฮ้ย
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさみよ恋せよみんな。
และนี่ก็คือการประกอบคอมเครื่องใหม่ของผม เพื่อให้ลมไหลผ่านได้อย่างเป็นธรรมชาติ
อยากทราบว่าพี่ใช้เครื่องยนต์ประเภทไหน
อ๋อนี่พี่ใช้16วาล์วน้อง
แล้วตอนเติมน้ำมันนี่พี่ใช้ดีเซลหรือเบนซิน
ก็ถ้าจะให้มันบินได้ก็เติมซุปเปอร์เลยจะบ้าแล้วน้องนี่คอมนะเว้ย
เอาที่พี่สบายใจเลยแล้วกันสั่นไปเจ้าเข้า
จัดไปกับตำนานทหารใหม่นับก้าวน่ารักดีเนอะ
ทหารใหม่
จ้า
นับก็แบบมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
นั บใหม่สิ
มิกกี้เมาส์
นับต่อไป
โอ้โหไอ้หนูเอ้ย สนุกไม่ลืมหูลืมตา กลับไปบ้านนี่มีปัญหากับผัวแน่นอนรับรองเลยอุ้ยสายไม่ได้รับกับข้อความเป็นร้อยต้องมีหน่อยมั่งละผัว
อร่อยดีนะเพื่อนร้านเนี้ย
包总，
เส้นเหนียวดี
包总，
อร่อยฮะใครเรียกเยอะอ้าวเนี่ยอ้าวเพื่อนกูอยู่นั่นแล้วกูนั่งกับใคร <laughs> มึงก็ไม่เรียกกูมาซะตั้งนานโอ้ยกูไปนั่งกับใครมา
หล่อแล้วสบายใจว้ายไม้ทรยศโอ้โหหมดหล่อเลยกู
มิมิเนี่ยไอ มิมิเก้าไม่ใช่แมวแต่เก้าเป็นถุงขยะสนใจรับเก้าไปเลี้ยงเปล่าเงี้ย ด้วย
เขาบอกว่าถ้าจะล้างตูดให้กดปุ่มนี้ มันชี้มาตรงนี้กดจึกอ้าว ไม่เห็นทำงานจึกอะไรวะปุ่มเสียหรือเปล่าวะ ถ้วยแบบรักธรรมชาตินี่มันจะแบนราบไปไหน ข้างหน้านี่เน้นให้ดูใหญ่แต่ข้างใต้นี่มึงโดน10 ล้อทับมาหรือไง เล็งปุ๊บเอาขี่ปั๊บมับเขาให้สบายสบายชิวๆได้แล้วโว้ย
คนขีบเขาดูอยู่ไหมอาจจะไม่สังเกตเพราะฉะนั้นปล่อยแวบความเร็วแสง
เฮ้ยเอ้า
ได้แล้วครับ
ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีวันนี้ไฟแดงมันติดบั๊กหรือมันอะไร มันวนอยู่4 3 2 1นี่ไม่ได้ไปไหนสักทีติดอยู่นี่มา2 ชั่วโมงแล้วกูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ผัวค่ะ ผัวอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่รองเท้ากูกลายเป็นส้นสูงไปแล้วครับผัว
มึงว่าใช่ไหม
อะไรอ่ะ
กูว่าสายลับร้านนู้นมันปลอมตัวเป็นผู้ชายมาได้ไงเลยวะ
ไม่อ่ะถ้าไม่พูดว่าเจ้าฮะกูไม่เชื่อ เวลาอาจารย์อธิบายจะไปจดเป็นตัวหนังสือทำไมนี่บันทึกเป็นแท็กเสียงไปนี่ง่ายกว่าเยอะเลย
ล้างกล่องให้สะอาดหมดจดเวลายกไปชั่งกิโลขายจะได้น้ำหนักดีๆ
เอางี้เลยนะลุง
อมน้ำนะลูกนะอมน้ำอมเข้าไป
เอาอมน้ำ
เอาให้ได้หลายๆกิโลนะลูกเอ้ยเป้าหมายลุงชัดเจนมากเลย
นี่กูอยู่ที่ไหน ตื่นมาแล้วเพื่อนกูหายไปไหนกันหมดนี่ไปเล่นกันบนกองทรายแล้วเพื่อนไม่ปลุกหรือไงวะ อย่าออกไปสู่กลางลานแล้วเพื่อน ขอบคุณครับ2 บาทใช่ไหมครับผมสองไว้เอ้าแล้วทำไมกระเป๋ากูมาอยู่ข้างนอกเอาอีดอกกูใส่กางเกงกลับด้านแล้วกูออกมาจากบ้านได้ยังไงวะนี่ให้ตายเถอะแล้วกูจะเอาตังค์ไหนจ่ายเขา แล้วที่สำคัญนี่กูเอาซิปรูดแล้วติดกระดุมได้ยังไงกูจะไม่มีสติขนาดนั้นเลยเหรอ กูละมืออะไรของกูวะเนี่ย อ้าว อายเลยกูเขินเลยเนี่ย จวบเจอด่านต้องเลี้ยวกลับและทางรัฐคือคำตอบเอาอีดอกก็ไม่ช่วยกูเลยไม่อยากหาร
โอ้โห เป็นส้วมที่ดูดีมีชาติตระกูลนั่งไปนี่จะเป็นบุญตูดกูมากเลยได้นั่งของแพงโอ้โหยังหรู
ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเที่ยวสวนนงนุชแล้วก็ระวังม้าลายให้ดีๆนะครับอย่าหาว่าไม่เตือน
วันนี้เราได้มาเที่ยว
ครับเที่ยวที่ไหนครับ
เราได้มาเที่ยวอะไรคะ
ที่ไหนจ๊ะ
สวนนงนุชพัทยาค่ะบอกสิลูก
อ๋อสวนนงนุช
อ่ะไอ้นี่คือตัวอะไรหนูก็บอกหนูก็พูดด้วยสิลูก
รีวิว
นี่คืออะไร ตอนนั้นมาพูดสิ
พาทัวร์
ยีราฟพ่อมึงเนี่ยม้าลาย
อ๋อแล้วจะเฮ้ยเดี๋ยว
แซ่บคนที่กูขอแล้วสเปคกูเลยรอมานานแล้วผัวจ๋าจะปาดให้เอี่ยมเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเสร็จงานแล้วยังตามกูไปอีกแผนกนี่ไม่ไหวจ้า เสียหลัก หลับ
เอาทำไมมันไปอย่างนั้นแล้วฮะหมอเอาคนไข้คนไหนว่างช่วยหมอหน่อย
ไม่ต้องปลุกซ้ำช่วยซ้ำกูทีกูเขิน
เอานะหมอไม่เป็นไรหรอกคนเยอะแยะนะเห็นกันบานทั้งนั้นละเนี่ย
เอาชิบหายแกล้งเจ็บขาก่อนแล้วกันโอ้ยหน้าแตก
มันมุดท่ออะไรวะนั่น
เนียนความเนียนเป็นของปีศาจ
มันมาจากไหนวะเฮ้ย คนไข้ มันทิ้งจดหมายไว้มันบอกว่าไม่ค่อยสบายตัวขอไปแวะที่ยิมแป๊บหนึ่งดูมัน
เนี่ย
มันไปทั้งสายน้ำเกลือ
เอาแล้วนะ
โอ้
ค่อยสบายขึ้นหน่อย
มึงออกจากโรงพยาบาลกูไปเลยไปโหกลับบ้านไป ผมคว้างทีนี้ทุกคนต้องกรี๊ดกราดเอานะ
เล่นท่าดังยึบดึงดึงหลอดจุ๊บนี่เปล่าวะ
โอ้โห ดูมันไอ้เพื่อนรัก
มึงอย่ามาทักกูชนชั้นสูง
สูงขนาดนั้นมึงอย่าเผลอหงายหลังมาละไอชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยว นั่นมันร้านอะไรวะนะ KMC ย่อมาจากอะไรวะฮะ Chicken Mod China เงี้ยเหรอไก่เซิร์ฟจีน
ใครมันช่างกล้าทำกับพี่อย่างนี้ นี่แหละที่เขาเรียกว่า กลับตัวก็ไม่ได้อุ้ยจะเดินต่อไปกูก็ไปไม่ถึง แล้วมึงมาหนีบกูกลางลำพอดีโอ้โหอายประชาชีเขาไม่ได้กูเฮ้ยไปไหนไม่ได้
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเว้ยเป็นไงสบายดีไหมมึง
ก็สบายดีแล้วนี่เป็นไงมาไงแล้วเนี่ยฮะโอ้โหล่ำทักทายกันกลางแยกเลยนะลุงโหชิวจัด
ก็สบายดีช่วงนี้ทำงานเอ็นอยู่ เป็นเด็ก entertain เลย
แล้วนี่อยู่ผับไหน
ไม่ใช่อะเป็นเด็กเอ็นข้อเข่าเสื่อมมาเพิ่งไปโรงพยาบาลมาเนี่ย
เอาเอ็นเสื่อม ความปลอดภัยของที่นี่ มึงจะมีล็อกสองชั้นทำไมในเมื่อโซ่มึงไปไม่ถึงมึง security โอ้โหถ้าพี่จะดักตกกันขนาดนี้ ถ้ากูเป็นปลานี่แค่ว่ายน้ำผ่านกูก็โดนตะขอเกี่ยวแล้วยังไม่ทันแดกเบ็ดเลยโอ้โห
speed
มึงคือมึงบีบอะไรมา
ก็บีบแตรไงถามได้เห็นอยู่
ก็รู้มัน
นี่กู DIY เองเลยนะจะได้ถนัดมือ
คือมึงมาเป็นสวิตช์ต่อสายตรงเลย
เฮ้ยอย่างนี้ละหมอดิปี๊ดปี๊ด
งานการไม่ทำแต่จังหวะมันได้แพ้เสียงในหัวไม่ไหวละขอสักหน่อยแล้วกันกูลูดเลยเอ้ยดึมดึมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย bye bye ท้องฟ้า bye bye ฮิปโปกลางวันกินแต่พะโลคืนนี้ไปดูลิเกแต่งตัวเดินทางไกลไปเจอไอเคงับคาเปไปฟ้องท่านเปา นา นานี่นานะไปเจอใบพัดรัดไอเจียวเยี่ยวไม่ค่อยออก
เอ๊ะมันหมุนยังไงเนี่ยกดยังไงก็ไม่ออกโอ้โหแล้วมึงตอบมาเป็น tower ถ้ามันไม่ออกก็กรอกแบบวิธีธรรมชาติแล้วกัน ให้มันจบๆไป
แล้วกูจะมีก๊อกมาให้มึงทำไมวะเพื่อน
ก็ไม่รู้ละเรื่องนี้ร้านอาจจะไม่ได้จ่ายค่าน้ำก็ได้น้ำประปาเลยไม่ไหลก๊อกข้างในเลยตันไม่รู้มั้งกูเดาเอาแดกละ
หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ขอกลับบ้านไปเปลี่ยนลายกางเกงก่อนกูออกมายังไงวะเนี่ย ใส่กลับด้านอายประชาชีโอ้ยโธ่เอ้ยตังก็ไม่มีสักบาท